ปิดท้ายกันที่ ร้านหมูย่างเจ้าประจำของเรา เซมาอึงชิกตังนะคะ สาขาฮงแดหลังคาเหลืองเหมือนเดิม สามที่ลุยโลดขอโต๊ะกว้างๆ โอ้เยอะแยะ หมูที่นี่เนี่ยมันสไลด์บางกว่า ที่กรุงเทพหน่อยหนึ่ง แล้วก็วิธีการย่างของเขามันจะทำให้น่ากินและอร่อยกว่ามันจะหอมไหม้ๆมากกว่า เดี๋ยวลองชิมดู มาค่ะ วิธีการ เราเอาหมูใส่ข้าวไป แล้วก็ตัก นี่แกงกิมจินะคะใส่ เพิ่มความอูมามิ แล้วก็สาหร่ายถ้าที่ไทยเนี่ยเขาให้มานิดเดียวนะแต่ที่เกาหลีอร่อยมาก เราผู้ไม่กินสาหร่ายวะ แล้วก็คลุกค่ะ คลุกแบบนี้คลุกแบบนี้ เห็นไหม ถ้าหิวหิวขอให้พริกเยอะมากเลย
กลัวไม่พอ
มากมาย อร่อยไหมคะวันนี้
อร่อยไหมคะอร่อยมาก ข้าวคนละชามหมดเกลี้ยง
อายจัง แบ่งกับเพื่อนเมื่อกี้
นี่ดูไม่เอาแบ่งเหรอเอาคืนไปนะ ยังเหลือหมูนิดหน่อย
อันนี้หมูที่แบบ หลงเหลืออยู่แต่ไม่ใช่จะเหลือนะคะเดี๋ยวค่อยๆกินค่ะตอนนี้เตาได้ไหม้ไปหมดแล้วนะคะ
โซนกลางโซนกลาง คุ้มค่ากับการ มากินที่นี่นะครับ ปิดทริปปิดทริป
ปิดทริปนะคะ
อ๋อยังมีอีกยังมีอีก
ยังมีอีกเหรอคะอ๋อใช่
ยังมีอีกยังมีอีก
เดี๋ยวไปกินขนมอีกมาฮะ English Cut it in อ่ะ อันนี้ Shine Muscat Melon Snowflake นะเล็งไว้แล้วหนึ่ง กับ อันนี้ชีสอันนี้ Red Bean อินเจมิอันนี้เนาะ นะ
อ๋อ with topping add ไหม เพิ่ม1,000
ไม่เอาแล้วมะ
ไม่เอาแล้วเพราะมันมีแล้วถูกไหมไม่เอาแล้ว
มีแล้วใช่
confirm
โอเค
배달된 픽업되었습니다.
เสียบการ์ด เสร็จแล้วรอ ไปนั่งรอ อ้าววันนี้เรามากันที่ ร้าน sulbing ค่ะเป็นร้านบิงซู ของเกาหลีซึ่งมันหน้าร้อนขายดีมาก
646번
วันนี้
고객님
เราสั่ง
주문하신 메 뉴가 완료되었습 니다.
บิง Shine Muscat บิงซูอันนี้องุ่นไอติม หอมมาก แล้วก็อันนี้ บิงซูอินเจียวมิมันเป็นถั่ว
เรียกว่า
และถั่ว
อันนี้คือดึงออกเลยเนาะ
กินก็ได้
มันคือ
เดี๋ยวลองดูดิ
ไอติมอ่ะ
ไอติม
ไอติมรสองุ่น
636번 고객님 주문하신 메뉴가 완료되었습니다.
ไอติมอร่อย
ชื่นใจ
นี่เป็นเมลอนนะคะ
เย็นชื่นใจ เป็นไงฮะ
กินไม่ได้เดี๋ยวฟัน
เมลอนดีไหมฮะ
ตอนนี้ไม่ใช่ฤดูเมลอนแต่เมลอนหวานมาก น้ำแข็งใสที่เกาหลีอ่ะ มันจะไม่ค่อยนมเหมือนที่เมืองไทย แล้วเขาเน้นรสชาติ นี่แต่ถ้าอยากได้นมอ่ะเขามี condensed milk
เพิ่มเติมเอา
เติมเอา เมลอนอร่อย อ่ะ
บอกแล้วไง
ทุกคนเดี๋ยวเรามาลองดูว่าเราจะจัดกระเป๋าพี่ส้มได้ยังไงนะคะ กระเป๋าใบนี้เนี่ยมันมีร่อง วิธีการก็คือคุณควรจะ เอาเสื้อ วางไปตรงร่องนี้นะ มันก็จะเป็นการเติมเต็มศักยภาพ
ของพื้นที่
ของพื้นที่ อุ้ยกางเกงตัวเท่าไหร่นะ
300
ดีงาม
อย่าลืมไปดู top 10
ท็อป 10 ใช่ไหมฮะ
top 10 top 10
แล้วก็โอ้เธอมีเสื้อตัวเดียว แค่นี้
ใช่แล้วก็มีกางเกง เอาเสื้อจากในนั้นไหมล่ะ
แล้วก็นี่ค่ะคุณส้มเขาซื้อกางเกงยีนมา เท่าไหร่นะฮะ
300 บาท
จาก 49,000 วอนก็คือ จาก
1,500ประมาณพันเกือบ1,500
49,000 วอนเหลือ 9,000 วอนใช่ไหม
เหลือ9,900 วอนบอก
เออแสนถูก พี่ส้มนี่เขาได้แต่ของลดราคาทั้งนั้นเลยนะครับ
เราเหลือ
เอ๊ะ อ่ะเรียบร้อย เสร็จแล้ว พี่ส้มเขามีกล่องรองเท้าอันหนึ่ง ของเขาเนี่ย นี่อะไร
มา
มาร์กหน้า
แล้วก็ถุงเท้า
ถุงเท้า มีของแตกหักนี่ไง ของที่จะแตกหักได้ เดี๋ยวเราเอาไว้ในนี้ ในแก้วมันมีช่องว่างอยู่นะคะเราอย่าปล่อยให้เขาลอยนวล หาอะไรมายัดดี เธอไม่มีอะไรเล็กๆเลย
ครีมก็ไม่ได้
ได้เท่านี้
อ่ะก็ยังโอเค
ก็พอดีอยู่อ่ะ เสร็จแล้ว นี้
นี่ก็แก้ว แก้วให้แม่
โอ้ไม่เป็นไร
ไม่ใส่กล่องเลย
เข้าไปทั้งกล่อง อันนี้ซื้อหรือไปให้เขาเนี่ย
นี่ให้เขาหนึ่งอันอีกอันหนึ่งแกะได้
อันนี้แกะเหรอ
อันนี้แกะได้
อ๋อรัดเลยป่ะ
ได้
เอาออกไว้ ต้องขออันนี้มันเป็นถึงแม้มันเป็นถุงเท้าแต่มันผ้าที่ยังไม่ใช้นะคะขอมากันกระแทกแก้วนิดนึง เพราะเดี๋ยวแก้วเป็นรอย เรียบร้อย จริงๆแล้วเนี่ยของพี่ส้มเนี่ย จัดง่ายมากเพราะว่ามันน้อย
แล้วก็เป็นของชิ้น
ใช่
ใหญ่
เราวิธีการคือเราเอาของที่มัน หนักและ ไม่กระแทกอะอยู่ข้างล่าง แล้วก็ข้างล่างมันมีสองฝั่งนะด้านนี้ควรเป็นของหนักเอาอะไรดีนะ ถุงเท้า
หรือจะเป็น
ถั่ว
ไม่รู้ว่าถั่วหรือจะถั่วก็ได้
ถุงเท้าดีกว่าถุงเท้าไม่บาดเจ็บ คือของเธอน้อยฉันจัดไม่ถูกเลย เดี๋ยวนะ
ต้องแน่น
มันไม่มีที่อยู่ อันนี้ไม่เป็นไรนะคะนิ้วเสียบไว้ เผอิญอันนี้เป็นกระเป๋าที่คุณนกเชี่ยวชาญมากเพราะว่ามันเป็นกระเป๋าเราเหมือนกัน
รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหน
รู้ว่ามันควรอยู่ตรงไหน หมดแล้วเหรอคะ
หมดแล้วอ่ะ หมดจริงๆไม่เหลือแล้วเนาะ
เครียด เครียดอะไรนะ
ที่เหลือเยอะเครียด ไม่เป็นไร ฮะ ปึ๊บ ประมาณ15 โล
อ่ะ15 15ยามเช้าที่เมียงดงนะคะวันสุดท้ายแล้วเรากำลังเตรียมตัวจะกลับกันแล้วนะคะ ด้านหน้าทางเข้าของ โรงแรมไนทรีโฮเทลนะคะ รถเรามาแล้วค่ะ แวบ โอ้รถสวยมากเลย อ่านว่าอะไรเนาะ ฮุนไดสตาเรียเหรอ มา ว้าวอึ๊บ ไปค่ะ อ่ะ
เอาเด็ก
อึ๊บโอเค
โอ้รถดีโอ้ยดี
ได้ชมบ้านเมืองเกาหลีก่อนนะคะ
100m 앞에 한양도성 녹색교통지역 단속지점입니다.
รถดีมากนะคะ อันนี้เราจองผ่านบริษัท G Trip นะคะ ไปจองได้ใน Facebook
잠시 후
สำหรับขากลับ
지하차도 오른쪽 도로로 주행하세요.
จากในเมืองไปสนามบิน
이어서 좌회전하세요. 가운데 차로를 이용하세요.
ก็สามารถ เอากระเป๋าขึ้นหลังรถได้หมดนะคะ
잠시 후
ใบเล็กใบน้อยที่งอกออกมา
좌회전하세요. 이어서 좌회전하세요.
แล้วก็ อันนี้เป็นรถสำหรับ 3-4 ที่นะคะ ที่นั่งกว้างขวาง แล้ววันนี้โชคดีมากได้รถใหม่ใหม่
เหมือนว่าสามารถเป็นรถผู้บริหารได้
อันนี้แบบ
มีซันรูฟด้วยนะ
สำหรับ ทีมงานบริษัทเรา
บริษัทเรา
<laughs> เป็นทีมงานบริษัทเรา
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะ คลิปสุดท้ายคลิปหน้าเราจะพาไปเดินเล่นในสนามบินอินชอน แล้วก็สอนวิธีการทำ Tax Refund นะคะ แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามพวกเราในคลิปถัดๆไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ